ไม่ชอบผู้ใหญ่แบบไหน โตไปอย่าเป็นแบบนั้น
วันที่ตัวฉันจะตื่น
สวัสดีครับ ผมแพทย์แผนไทยพงศธรวิราชโชติเสถียรมีประสบการณ์ในการรักษาเกี่ยวกับกระดูกทับเส้น และมีประสบการณ์ในการบริหารองค์กรมามากกว่า 20 ปี ผมเข้าใจนะครับ แพทย์แผนไทย ทุกๆคนต้องทุ่มเทในการร่ำเรียน เพื่อสอบใบประกอบโรคศิลป์ให้ได้ แต่ทุกๆ 5 ปีกลับต้องมาต่อใบอนุญาตอีกครั้ง ต้องเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่าย ควรได้รับความมั่นคงในวิชาชีพ ดังนั้นทีมแผนไทยอภิวัตรขอเสนอแนวทางนโยบายใหม่ ยกเลิกต่อใบประกอบโรคศิลป์ทุก 5 ปี เปลี่ยนเป็นใบวิชาชีพตลอดชีพ เพื่อความมั่นคงและคืนเวลาให้กับแพทย์แผนไทยทำหน้าที่รักษาผู้ป่วย เลือกทีมแผนไทยอภิวัตรยกทีม เพื่อผลักดันนโยบายเหล่านี้ให้เกิดขึ้นจริง
พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใครทุกอย่าง